สวัสดีครับผมพบกันที่สวนโกโก้อีกแล้วนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งการวิธีการตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเพื่อบำรุงรักษานะครับต้นโกโก้และก็หมากโกโก้ให้สวยงามครับเป็นจั่งใดนั้นไปชมกันเลยครับ ตัดกิ่งเพื่อหยังพ่อ
เพื่อว่ามันคันมันหลายๆหมากมันจะบ่สมบูรณ์หรือว่า มันก็ต้องการแสงจักหน่อย ถ้ามันทึบหลายเขาก็ จะบ่มีใหญ่
เราตัดแบบนี้เลยแม่นบ่
แม่นก็คือคันบ่ตัดออกน้อยๆจังซี่เขาก็ติด ก็ไปแย่งอาหารตัวอื่น
มันเป็นการแย่งอาหารเขาพร้อม
แย่งอาหารตัวอื่น ก็บ่ต้องเสียดายมัน คือตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันหลายเกิน
อ๋อ มันปรุงใหม่เรื่อยๆเนาะ
ปงมาเรื่อยๆแดกแต่ออกมาเรื่อยๆ
เราแต่งเราตัดออกเป็นจักส่วนเนี่ยหรือว่าเอาจนแบบ เรากะเอาแบบใดฮึ
ก็คือจั่งซี้ล่ะมันแปลนส่ำนี้ก็คือโอเคไง
โอ้แปลนแบบ ให้แสงเข้านำบ่นี่
แสงเขานำ
ประมาณส่ำนี้เราวันเขาหนาขึ้นนี่เราก็จะมาตัดอีกแม่นบ่
แม่น หนากะตัดไปเรื่อยๆของเขาแต่งไปเรื่อยๆ คันบ่ตัดบ่แต่งหมากเขาก็ติดนำหมู่นี้มันหลายเกินก็คือซุมนี้มันก็จะบ่ใหญ่ ต้องได้หนีบทิ้ง มันปล่อยไว้ติดคือเก่า
มันก็ต้องดูแลเนาะ อันนี้โกโก้1 ปี 6 เดือนเด้อ
ปี7 เดือน
7 เดือนเด้อพี่น้อง
ปี7 เดือนแล้ว
ปี 7 เดือนแล้วนะครับ มันก็ลงมือลงเว้นแล้วล่ะ
เก็บไป3 ครั้งแล้ว
มันก็จะน้อยจะใหญ่ตามความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนาะ ตัดต้น หนึ่งแล้วเราก็มาตัดอีกต้นหนึ่งครับเพราะว่า ลักษณะของแต่ละต้นมันก็บ่คือกันเนาะความหนาความบางความใหญ่ความสูงนะครับก็คืออย่างคนนี่ล่ะมีสูงเตี้ยนะครับ เราก็ตัดแต่งไปแบบนี้นะครับ จนว่าเขาแปลนเพราะว่าคันมีแสงลงจาก ต้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มการดึงการสังเคราะห์แสงนะครับของต้นไม้เนี่ยครับ
ใบเขาหลาย เขาจะมาเลี้ยงแต่ใบเขาเขาก็จะบ่ไปเลี้ยงหมากเลี้ยงหน่วยมันก็ จะบ่สมบูรณ์ ต้องหนีบต้องแต่งออกบ่ต้องเสียดาย หนีบแล้วเขาก็ปลูกใหม่คือเก่าปลูกใหม่เรื่อยๆ
เพราะว่ามันปรุงใหม่เรื่อยๆเนาะ ความถี่ในการแต่งนี่แต่งหลายปานใดพ่อ
ก็แล้วแต่ว่ามันใบน้อยใบหลายง่าน้อยง่าหลายคันง่า
อ๋อมันขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับการปรุงของเขาอีก
การปรุงก็คือบ่สมบูรณ์ก็คือหนีบเลย
อืม
คือบ่สมบูรณ์แล้ว คือเอาที่ว่าที่งาที่แข็งแรงว่า จะหมากบ่ที่มันสิบ่พาหัก
อืม
มันบ่ได้แต่งยากแต่งกิ่ง
บ่ได้มีหลักเกณฑ์อิหยังแค่ให้มันสว่างออกซื่อๆให้มันแปลนออกซื่อแค่นั้น
แค่นั้นแค่ให้มีแสงแดดนิดนึง
มองได้หนาก็แต่งแค่นั้นเนาะ
แม่น
บ่ได้มีหลักการหยัง ครับพี่น้องก็พามาเบิ่งการตัดแต่งกิ่งโกโก้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ การดูแลของเขา ใส่ปุ๋ยดูบ่พอกันใส่ปุ๋ย
ก็ใส่แต่น้ำฝนใส่หน้าฝน
ใส่สูตรใดฮะนี่
ก็คือช่วง มันกำลังเจริญเติบโตนี่ก็คือ ใส่
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
ใส่สูตรข้างหน้าแข็ง
ข้างหน้าหลาย มันจะมีสามตัวเนาะ
ข้างหน้าหลาย สามตัวก็คือ
ยี่ห้อใดก็ได้บ่
ใส่อยู่นี่ก็คือเป็น3S 27 12 6เป็น 45คือเก่า
อืม สูตรใส่อ้อยตัวนั้น
สูตรใส่อ้อยแต่ว่าคือเป็นเล่งของเขา
อืม
ก็คือใส่มันเป็นเล่งก็คือทั้งหน้าแข็ง ทั้งหน้าหลายคัน15 15มันก็จะงามอยู่มันก็จะงามซ่า
มันเสมอ
มันเสมอ อันนี้ก็45คือกันแต่ว่าข้างหน้ามันแข็ง
อืม
จะเร่ง มันเป็นหมากแล้วก็น่าจะใส่สูตรเสมอ หรือว่าสูตรจับ ออกดอกจับหมากจับผล
อืม
ตัวเร่งนี่คือเบรกไว้ถ้าเกิน
ครับผมพี่น้องที่สนใจปลูกโกโก้เนาะที่กำลังศึกษาข้อมูลอยู่กะ ช่องผมก็เป็นช่อง ที่จะอัปเดตโกโก้นะครับการปลูกโกโก้ในพื้นที่ภาคอีสานอยู่ตลอดนะครับถ้ามีโอกาสมันก็จะมาถ่ายคลิปแบบนี้การดูแลการเก็บเกี่ยวนะครับอหย่างต่างๆนะครับกะสามารถนะครับกดติดตามไปเลยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับเด้อ กะจะผมก็จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับผม
ก็คือสังเกตว่าต้นนี้คือมันเป็นหลาย มัน
อืม
เป็นหลายมันจะบ่สมบูรณ์ ก็คือเขาบ่ได้หนีบไปแกงมัน
ซุ่มเป็นหลายแล้วสมบูรณ์แล้วก็บ่ได้หนีไปแต่งเนาะ ประมาณนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย